ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ The Choice Thailand
เลือกได้ให้เดตค่ะ
รายการ Reality Dating Game ลิขสิทธิ์ระดับโลกที่ทำให้เดทในฝันของคุณนั้นเป็นจริง
ใช
และทำให้ทีมของคุณเนี่ยนะครับผมเต็มได้อย่างเร็วแบบพึงพอใจบ้าง
่
ไม่พึงพอใจบ้างด้วย
ถูกต้อง
อ่ะตอนนี้เรามาทัวร์กันนิดนึงดีกว่านะครับผมทีมคุณหยวนนะเต็มไปเรียบร้อยแล้วนะครับสามสาว
ค่ะ
พี่ทอฟฟี่ยังมีโอกาสอีกสองคน
หนึ่งคน
คุณเติ้ลก็ยังมีโอกาสอีกสองคนสำหรับคุณเจไดได้โอกาสอีกหนึ่งสาว
อ่า
เพราะฉะนั้นเริ่มครับ
เริ่มค่ะ
สาวคนต่อไปครับ โอ้โหหยวน
หันเลยเชื่อผม
ทำไมทำไมทำไมถึงโอ้โหหยวนขนาดนั้นอ่ะ
ตำแหน่ง Miss Motor Show
โอ้โห
โอ้โห
ภาคใต้ปี สองพันสิบห้า น้องแอมครับ
อืม สวัสดีค่ะ แอมแปร์นะคะ แอมเป็นสาวใต้ค่ะ หน้าคม ตากลม ผมสั้น มาไกลจากปัตตานีเลยนะคะ ดีใจ <laughs> ค่ะ ตัวสำหรับตัวแอมนะคะก็เป็นโค้ชนะคะ personality หรือว่าครูสอนบุคลิกภาพ พี่ๆสนใจจะให้แอมสอนอิริยาบถไหน ยินดีเลยนะคะ อ่า ใครที่อยู่ใกล้แอมมักจะบอกว่าแอมเนี่ยมีนิสัยคล้ายๆกับที่ชาร์จแบต พี่ๆคนไหนสนใจอยากชาร์จแบตฟรีไหมคะ
เอ
ว้าว
้
ถ้าสนใจเนี่ยก็คงต้องหันมาคุยกันหน่อยแล้วค่ะ
ย อยากชาร์จแบตนะฮะ
อยากได้กี่แอมว่ามาเลยค่ะ เดี๋ยวแอมจัดให้ค่ะ
อ่า อ่าหมดเวลาค่ะ
ได้
โอ้โห โอ้โห
อ่ะสามหนุ่ม คุณทอฟฟี่ครับผม ติดใจตรงปัตตานีเลยบอกสาวใต้ปัตตานีปุ๊บหันเลย
ผมติดใจ รสชาติของอาหารใต้อยู่แล้ว
อ่า
อืม
ติดใจคือความเผ็ดความร้อน
อุ๊ยแอมกระซิบว่าเป็นคนทำอาหารอร่อยมาก
นี่ทำอาหารอร่อยด้วย
เออ
อาหารใต้แซบยังไงแอมแซบอย่างนั้น
เออ
คั่วกลิ้งได้หมดแกงส้ม
เฮ้ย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 ขอถอนสองตัวนั้นทิ้งได้ไหม
ไม่ได้
เออ
แล้วชื่อแอมแปร์แอมแปร์นี่เกี่ยวกับกระแสไฟฟ้าด้วย
แอมแปร์แปลว่ากระแสไฟฟ้าค่ะ แค่ชื่อก็ spark หัวใจแล้วใช่ไหมคะ
เออ
เออ เออ
สเปคเล่นลิ้นเนี่ยชอบมากเลย
ขอโอกาสให้พี่
เออ
เออ
ได้แอมแอมแปร์เอ้ยเดี๋ยว
ได้ควง
ขอโอกาสให้พี่ได้เดทกับแอมแปร์สักสักครั้งหนึ่งครับ
เออได้เดท
เออ
ผม
ถูกต้องครับ
น้องเขาเป็นคนมิสมอเตอร์โชว์ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ผมก็เป็นคนชอบรถ มันไม่มีอะไรที่เหมาะสมกันมากกว่านี้แล้วแหละ
อืม เออ
เออ เออ
หัวใจจะหยุดเต้น
หัวใจแทบหยุดเต้น
นี่นี่ก็ต่อล้อต่อเถียงกับทุกคนเลยนะ
เออ
หัวใจจะหยุดเต้นค่ะ
อ่ะ ดีเจเจได
ครับผม ผมเนี่ยไม่เคยพลาดสักปีเลยมอเตอร์โชว์พี่ ชอบมาก
ไปทำอะไร
ไปดูรถนะครับ
ไปดูพิตตี้
ไปทำไปดูรถ
ครับ
ครับ
เพลินตลอดเลยครับเดินตั้งแต่แปดโมงเช้ายันสามทุ่ม
สะดุดสะดุด
เออพี่ดูว่างงานเนาะ แล้ววันนี้มายังไงเรายกมอเตอร์โชว์มาถึงนี่แล้ว
นี่ไงผมเลยอยากจะดูตั้งแต่แปดโมงเช้ายันสามทุ่มเลยเนี่ย
เออ
อ่า
จะไหวเหรอพี่
โอ้โห
คนบ้าอะไรไม่รู้พูดอะไรก็ดีไปหมดเลย
อ่ะ เออ อ้าวทีมทอฟฟี่ทีมเติ้ลทีมเจไดครับใช้เวลาคิดทีมใครครับ
ทีมไหนดี
อยากมีองครักษ์ชื่อราชีด้วยเลยเลือกพี่เติ้ลแล้วกันค่
ทีมเติ้
อ่
ะ
ล
า
เชิญค่ะ
เชิญครับ
ไม่ยุติธรรมโลกนี้ไม่ยุติธรรม
อ่า
ไม่ยุติธรรม
อ่า
โอ๊ยหัวใจจะหยุดเต้นเลยค่ะ
เออ
อ่า
เออระวังระวังล้มนะครับเพราะว่าหัวใจพี่ละลายอยู่แถวนี้
น้อง เออ ไม่เกี่ยวกับเขาก็ยังเอาด้วยเนาะ
เออก็ขอก็ขอไม่เกี่ยวก็เข้าแต่ก็ขอมีเอี่ยวสักหน่อย
เออขอเอาด้วย
ครับครับ
อ้าวเริ่มครับผม สาวคนต่อไปครับเขาเป็นสาวยิ้มเก่งขี้อ้อน
เป็นใคร
ไม่รู้แต่ที่รู้เขาบอกว่าเขาเป็นความรู้สึกไว
เอ้า เป็นคนความรู้สึกไว
เป็นคนที่มีความรู้สึกไว sensitive
เซนซิทีฟอะไรอย่างงี้ป่ะ เออ
น้องหนูมุกครับ
รับประกัน
สวัสดีค่ะ หนูมุกค่ะ สาวสวยคมแววตาแขก เป็นคนรูปร่างสูงค่ะ เป็นคนชอบเสียงเพลง เวลาเจอใครก็จะรู้สึก ขี้อ้อนตื่นเต้น วันนี้มีเพลงมาฝากด้วยนะคะ ยิ่งฉันใกล้เธอเท่าไร ยิ่งอยากจะเผยใจ ยิ่งสบสายตาก็ยิ่งหวั่นไหว มันยากเหลือเกินจะเก็บซ่อนความลับเอาไว้ และความลับในใจของเธอ มีฉันอยู่บ้างไหม ช่วยบอกความในใจ ให้ฉันรู้ทีนะเธอ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
โอ้โห ไม่ได้ก็พลาดแล้วอ่ะ
เดี๋ยวก่อน
อะไร
ผมทำงานกับคุณนะคุณเฟิร์นนะ วันๆนะผมว่าผมเริ่มรู้สึกเหมือนว่าเอาบอลเชิญยิ้มมาก็ได้เนี่ยมันเหมือนกันเลย ไม่ทำงานอยู่กับบอลเชิญยิ้มข้างๆไงไม่รู้
เต้นซุมบ้ามาไง
เอออ่ะพี่ทอฟฟี่ครับผมหันมาแล้วก็ยิ้มแฉ่งอีกแล้ว
ร้องเพลงเพราะมากครับ
คนนี้ให้ไปเติมเต็มทีมคุณดีไหม
เสียงเสียง เสียงตัวเองเลยป่ะเมื่อกี้เนี้ย
เสียงตัวเองไหมคะ
เสียงหนูสิคะ
ร้อง โอ้ยร้องเพลงดีจัง
ร้องสดร้องสด
หนูกลับไปร้องให้ฟังที่บ้านไหม
เฮ้ยจริงเหรอ
พี่ทอฟฟี่เมื่อกี้น้อง เมื่อกี้น้องบอกว่าอะไรเมื่อกี้เมื่อกี้ว่าอะไรกับพี่
ถ้าไม่มั่นใจหนูไปร้องให้ฟังที่บ้านก็ได้นะคะ
จับไมค์จับไมค์ตรงไหนทำท่าจับไมค์ก่อนโอ้ยนะ
จับไมค์ได้ไหม เฮ้ย
เฮ้ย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 อย่าตกใจไว้พี่ทอฟฟี่ลักษณะการจับไม้ไม่เคยจับเล็กมาก่อนเลยเว้ย
เออ เออ เออ
ถ้าชอบร้องเพลงปรึกษาพี่ได้ครับเพราะว่าพี่ก็ชอบร้องเพลงเหมือนกัน
เออ
อ้าว
พี่เติ้ล
นะครับ
ก็น่ารักดีครับน่ารักดี น้องสวยเหมือนหนอนใบกะเพราดิ
นอนไปกับ
โอ้โหแรงมากเลย
คืออะไรคืออะไร
แรงตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยว
ทำไมทำไมต้องหนอนใบกะเพราอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
เออ
ไปไหนอยู่ไปไหน
ไปไหนพี่ตัวตัวเขียวเขียว
เจไดครับเจได
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ไม่ได้ตัวเล็กๆเลยครับผม
เจได คือผมผมรู้สึกกระเทือนใจทุกครั้งที่ทุกคนหันมาแล้วผมอยู่นั้นคนเดียว เหมือนผมหลงทาง
ก่อนก่อนจะคุยกับพี่ขอคุยกับหนอนใบกะเพราก่อนได้ไหม
เออ
ได้
ทำไม
อะไร
ได้คุยเลย
ต้องหนอนใบกะเพรา
คือหนอนใบกะเพรา
คุยเลยเดี๋ยวอะไร
หนักหนักพี่หนักหนัก
โอเคโอเคโอเคคุยเลยคุยเลยแล้วแต่คุณสบายสบาย
น้องเขาสวยขายาวๆตัวยาวๆตัวเขียวๆ
อ๋อ
น่ารักดี
ชุดเขียวชุดเหลืองนะ
อ๋อ
เขียวเหลืองอ่ะ
อ้าวเหลือง
เริ่มไม่มั่นใจ
เหลือง
เหลืองหรือเขียว
เหลือง
ตาย
คะ
ไม่
พระเอกตาบอดสีเหรอเนี่ย
สีชมพูอย่าไปว่าเติ้ลเขาครับเพราะว่าความรักเข้าตามองอะไรก็เป็นสีชม
เออ
เ
พู
อ่า
อ อ
อ้าว
สีชมพูอะไรมองเป็นหนอนใบกะเพรา
เสียดาย
ครับเจไดชอบมากเลย
เดี๋ยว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 พี่
ยัง
ครับ
นี่นี่คือได้นี่เราต้องแบ่งครึ่งหารสองครับพี่
ไม่ใช่
คือไม่ต้องแบ่งได้แต่อยากอยู่ด้วย
ไม่ผมชอบเพลงเมื่อกี้เพลงที่เขาร้องพอดีแล้วเสียงเพราะมาก
เออ
อืม
ใช่
ชอบเสียงที่มันสั่นๆนิดๆใช่ไหม
เลยแบบโอ้ ใช่ครับจินตนาการไปไกลมากเลยเมื่อกี้นะ
อืม
ตื่นเต้น
พี่
เออ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นซะด้วยอ้าวเจไดเติ้ลทอฟฟี่ทีมใครครับ
อ๋อตื่นเต้น
ขอเลือก พี่ทอฟฟี่ค่ะ
ทอฟฟี่ค่ะ
พี่ทอฟฟี่ปิดจ็อบเรียบร้อยปิดยัง
ยัง
อ๋อยังอ๋อยังพี่ทอฟฟี่ยังไม่ปิดได้อีกคนหนึ่งอ้าวเชิญครับ
เออเหลือคนหนึ่ง เชิญค่ะเออ
โอ้โห โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
อ้าวเริ่มครับ
เออ
สาวคนต่อไปครับผมเธอเป็นแดนเซอร์สาวตัวท็อป
ค่ะ
โอ้โหนี่มาแต่ละคนน่ะ
ของวงการลูกทุ่ง
ต้องสวยนะ ต้องสวยนะเดี๋ยวนี้
น้องเบนครับ
วู้
เอ สาวสาวทุกวัน นะเออ สาวสาวทุกวันใส่สั้นเสมอหูสาวสาวทุกวันใส่สั้นเสมอหูเห็นแล้วน่าดูสะดือสามเชย sexy ฟุดฟุดสุดยอดไปเลย sexy ฟุดฟุดสุดยอดไปเลยโชคดีจุงเบยไม่เสียสักบาทก็ได้ดู สั้นเสมอหู เออ
เออ หมดเวลา
เออ หมดเวลาเดี๋ยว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 
อะไร
เมื่อกี้นี่มันเป็นอะไรที่ เมื่อกี้นี่มันเป็นอะไรที่ พิเศษมาก
ยังไงยังไง
พี่เบนครับ ต้องบอกว่า
พี่เบน
เออ
ค่ะ
พี่เบนมีหนวดด้วย
ค่ะ
เออ
เป็นแดนเซอร์
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วเป็นไหมคะ
ไม่เป็นค่ะ
เป็นผู้ชายแท้ๆเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วทำไมเราถึงเป็นกระเทยแต่งหญิงแต่มีหนวดล่ะคะ
เอาไว้เป็นลูกเล่นเสริมค่ะ
อ๋อเป็นแพ็กเกจเสริม
เออ และที่แน่ๆ พี่ทอฟฟี่ครับ
มีหนวดด้วยอ่ะ
ไม่ต้องแข่งกับใครเลยครับผมหันมาคนเดียว
ทีมทอฟฟี่
ปิดจ็อบทีมทอฟฟี่ครับ
มารับค่ะ
อ่าแล้วคนนี้ต้องบอกเลยเดียว
เฮ้ย มารับ
ทางโน้น
แล้ว แล้วต้องบอกเลย คนนี้ คนนี้ครบครันมากคนนี้ครบครันมากอยู่ครบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลือกไปแล้วขอเต้นแบบข้างหน้าหน่อยได้ไหมหมายถึงว่าให้เบนซ์น่ะเต้นท่าเมื่อกี้เนี้ยขอดนตรีหน่อยท่าเมื่อกี้เนี้ยเต้นแบบว่า
ได้ค่ะ
เดี๋ยวอ่าพี่ทอฟฟี่ครับผมปิดจ็อบเรียบร้อย
ไม่แต่เขาแบบ เริ่มต้นมาดีตลอดเลยนะพี่
มันต้องมี
ก่อนหน้านี้ตอนพี่เงียบพี่สุขุมพี่เริ่มต้นมาดีตลอดเลยแล้วมาจบด้วยอะไรอ่ะ
พี่เจอเนื้อคู่ไง
ไม่รู้จะพูดอะไรกับมันเลย
สวยจนพูดไม่ออก
ขาวเขียวปัดเลยจะบ้า
อ่ะ ผมว่าขนาดพี่ทอฟฟี่วันนี้ที่มาเต็มนะยังปิดขนาดนี้เดี๋ยวเรามาดูเจไดกับเต้นกันดีกว่าว่าอีกคนเดียวของเขาเนี่ยช่วงหน้าจะปิดอย่างไรสักครู่เดียวครับ
เออ
อ๋อคือไม่มี